สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับโดยใช้หลักธรรมคำสอนนะในพุทธศาสนานะครับทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันว่ามีอำนาจมีธรรมก็สันติสุขนะครับมีอำนาจไม่มีธรรมนะก็วินาศนะครับเราควบคุมภายนอกไม่ได้แต่เราสร้างเหตุปัจจัยภายในตัวเราได้นะอยู่ที่คนรอบตัวเราได้นั่นเองนะครับคนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยนะอาจจะยังสับสนอยู่นะไม่รู้ว่าหนทางไหนนะจะเป็นหนทางที่ประสบความสุขนะความเจริญความรุ่งเรืองนะที่ยั่งยืนนะก็ทำกันไปนะตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะแตกต่างกันไปตามประสบการณ์ บ้างก็เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษบ้างก็ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะบ้างก็เชื่อเรื่องของกรรมกฎแห่งกรรมนะบ้างก็ไม่เชื่อนะเรื่องของกรรมกฎแห่งกรรม นะบ้างก็นะไม่เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดนะบ้างก็เชื่อนะก็มีหลากหลายนะสำคัญคือว่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญคือเราจะต้องไปพิสูจน์ด้วยตนเองนะเขาเรียกว่าปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิตินะเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนปฏิบัตินะพึงรู้ได้เฉพาะตนนั่นเองนะเพราะฉะนั้น เราก็มาเพียงแค่แลกเปลี่ยนนะทัศนคติมุมมองนะก็มาพูดให้ฟังนะครับว่า อะไรนะจะเป็นอะไรอย่างไรนะสำหรับผมแล้วผมใช้แนวทางนะสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการในคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยเป็นแนวทางดำเนินชีวิตนะครับ ก็มองโลกนะตามสิ่งที่นะผมใช้ชีวิตของผมนะตามปกติเสมอมานะผมก็มองว่า ถ้าคนในโลกมีอำนาจแล้วก็มีธรรมะด้วยก็สันติสุขนะเรานึกถึงครอบครัวเนี่ยแหละครับนึกถึงหน่วยเล็กๆก่อนนะครอบครัวเนี่ยถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำเนี่ยนะถ้าเรามีอำนาจถูกไหมฮะเพราะว่าอำนาจจะอยู่กับผู้นำอย่างเช่นผู้นำครอบครัวเป็นต้นนะเพราะนั้นถ้าผู้นำมีอำนาจมีธรรมะนะก็เกิดสันติสุขได้นะเพราะเราบริหารจัดการด้วยความเป็นธรรม นะเราบริหารจัดการอยู่ในครอบครัวเราอยู่กับคู่ครองนะอยู่ในศีลในธรรมนะบริหารจัดการดูแลลูกหลานบุตรหลาน บริวารทั้งหลายด้วยความเป็นธรรมถ้าขยายใหญ่ขึ้นมานะผู้ที่เป็นเจ้าขององค์กรบริษัทอาจจะขนาดเล็กกลางใหญ่ก็แล้วแต่ นะบริหารจัดการนะด้วยความเป็นธรรมนะก็เกิดสันติสุขก็เกิดเขาเรียกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนนะในครอบครัวในองค์กรบริษัทนะครับในทางตรงกันข้ามถ้ามีอำนาจนะแต่ไม่มีธรรมะเรานึกถึงในครอบครัวที่ นะผู้นำนะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็แล้วแต่นะแต่ว่าไม่มีศีลธรรมผิดศีลห้านะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันขี้เกียจขี้ค้านในการทำการงานนะครับหลงมัวเมาอบายมุขเนี่ย เราจะคิดว่ามีความเจริญได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นถ้ามีอำนาจแต่ไม่มีธรรมนะไม่มีธรรมะนั่นแหละครับก็อาจจะวินาศได้ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเช่นเดียวกันครับถ้าขยายไปเป็นองค์กรบริษัท นะถ้าเรามีองค์กรบริษัทเราต้องดูแลบริหารนะลูกน้องนะบริวารทั้งหลายเนี่ยนะปรากฏว่ามีอำนาจเพราะเราเป็นผู้นำแต่ไม่มีธรรมะไม่มีความสุจริตจริงใจ ไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ มันก็เดือดร้อนวุ่นวายนะมันก็แตกแยกนะครับมันก็มีปัญหานะนี่คือหลักการที่ผมใช้มองนะครับนะ ก็อย่างที่บอกนะครับนะถ้ายิ่งมองใหญ่ไปถึงระดับประเทศระดับโลกเนี่ยนั่นแหละครับก็ขึ้นกับผู้นำผู้นำที่มีอำนาจเนี่ยออกนโยบายมาตรการต่างๆเนี่ยมีความเป็นธรรมนะหรือ ไม่มีธรรมนะก็คือพูดง่ายคือผู้นำเป็นผู้มีอำนาจนั่นแหละนะแต่มีธรรมะหรือไม่มีธรรมะซึ่งมันให้ผลแตกต่างกันซึ่งผมพูดหลายครั้งหลายหน ถ้านำด้วยศีลธรรมก็จะมีสันติสุขแต่ถ้าเกิดนำด้วยความไม่มีศีลธรรมหรือนำด้วยอธรรมนะก็จะพบกับการวินาศได้นะ เรื่องราวเหล่านี้นะผมก็นะสะท้อนให้เห็นมุมมองแต่อย่างที่บอกนะครับอะไรที่เรานะควบคุมไม่ได้ภายนอกนะเรารับทราบเรารู้นะเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยวาง แต่ว่าเราสามารถสร้างเหตุนะปัจจัยภายในตัวเราภายในครอบครัวเราได้ดังนั้นผมจึงให้ความสำคัญนะกับปัจเจกบุคคล นะในครอบครัวมากกว่านะเพราะเรื่องภายนอกออกไป นะในขนาดระดับหมู่บ้านตำบลนะประเทศหรือโลกใบนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไกลเกินไป แล้วมันเกินการควบคุมจริงๆนะเราได้แต่ดูได้แต่มองนะสมมติว่า มหาอำนาจโลกเนี่ยเขาจะต่อสู้ฟาดฟันกันแข่งแย่งอำนาจนะชิงดีชิงเด่นกันนะเพราะเขามีศักยภาพที่จะทำเช่นนั้นได้เนี่ย นะเขาจะเกิด บริหารด้วยการใช้อธรรมขึ้นมานะจะก่อ ศึกสงครามขึ้นมาเป็นมหาสงครามโลกครั้งที่3อย่างเงี้ยเราก็ห้ามไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราห้ามไม่ได้เนี่ยวิธีการทำยังไงนะเราก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยนะที่ตัวเราที่ครอบครัวเรานะนั่นคือเหตุผลเวลาผมทำช่องผม ผมจะบอกว่าก็กลับมาที่ตัวเราครอบครัวเรานะก็คือใช้ทางสายกลางนี่แหละครับอริยมรรคมีองค์8ประการ นะก็ใช้พระรัตนตรัยเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็นที่พึ่ง นะเป็นที่พึ่งก็ฝึกจิตใจตัวเองขึ้นมาให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ได้ นะเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมบอกว่าคนในโลกนะไม่รู้นะแล้วก็ไม่ค้นหา นะก็ยังมีความสับสนอยู่นะว่าทางไหนเป็นทางถูกทางผิด นะจนบางทีเรียกว่าทำสเปะสปะนะก็ทำทั้งบุญทั้งบาป นะเจริญทั้งกุศลอกุศลนะก็เลยสลับนะสับสนปนเปกันนะไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางเจริญที่ยั่งยืนนะทางไหนนะเป็นทางเสื่อมนะเพราะฉะนั้นการมองโลกใบนี้นะถ้าเรามองนะด้วยเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง นะรู้บุญรู้บาปนะเห็นบุญเป็นบุญเห็นบาปเป็นบาปนะเห็นกุศลเป็นกุศลเห็นอกุศลเป็นอกุศลคือไม่ ภาษาเขาบอกนะไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว นะไม่หลงผิดนั่นเองนะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ นะถ้าเราสามารถเข้าใจแบบนี้ได้นะแล้วเรามีอำนาจขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว หัวหน้าองค์กรบริษัทนะหรือหัวหน้าผู้นำของประเทศของโลกเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเหตุที่เราสร้างนะโลกใบนี้จะเป็นอย่างไรไปมันขึ้นกับการกระทำของมนุษย์ เดี๋ยวเพราะผู้นำมีบทบาทสำคัญมากนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเราก็ไม่สามารถไปควบคุมข้างนอกได้เราไม่สามารถไปควบคุมผู้นำ นะของชุมชนผู้นำของประเทศผู้นำของโลกใบนี้ได้นะก็บางทีต้องบอกว่ามันเป็นกรรมของสัตว์นะถ้าคนเหล่านี้นะจะออกมาตรการนโยบายมานะทำลายล้างกันนะหรือแม้แต่นะการไม่ลงรอยกันด้วยการแข่งแย่งชิงอำนาจ นะหรือว่าตัดสินใจนะลั่นนิ้วกดปุ่มนะเพื่อจะเกิดศึกสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกนะเราก็ห้ามไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ดีก็คือว่าโชคดีนะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยก็จะไม่มีอาวุธมหาประลัยเช่นนี้ นะเราก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายโจมตีนะทางอาวุธมหาประลัยนิวเคลียร์เช่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะมหาอำนาจเขาจะรบกันนะเขาจะแลกอาวุธกันอันนี้ก็ต้องมองตาปิบๆแต่เราก็ป้องกันตัวเองนะด้วย สติปัญญานะแล้วก็ป้องกันตนเองนะทั้งทางด้านวัตถุปัจจัยนะปัจจัย4นะรวมถึงทางด้านจิตใจด้วยนะก็ เป็นความสำคัญนะครับนะในด้านจิตใจนะอย่าไปคิดว่าจิตใจไม่สำคัญหลายคนแสวงหาวัตถุสิ่งของ นะมีโภคทรัพย์อะไรมากมายแต่ว่าหลงลืมว่าจิตใจเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าวัตถุสิ่งของด้วยซ้ำไป จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว นะแล้วถ้าเรายิ่งศึกษาพุทธศาสนาเข้าไปโดยเฉพาะในทางภาคปฏิบัติฝึกฝนปฏิบัติธรรม เราจะเห็นจิตใจโดดเด่นขึ้นมาจิตนี้เด่นขึ้นมาเลยฮะเพราะจิตนี้เป็นนักเดินทาง จิตนี้นะจะ พ้นทุกข์ไม่พ้นทุกข์ก็อยู่ที่จิต นะครับแล้วจิตนี้นะเมื่อร่างกายแตกดับมันก็เดินทางนะเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏตราบใดที่ยังมีอวิชชาคือความไม่รู้ตราบใดที่คนทั้งหลายยังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะฮะยังไม่สิ้นกิเลสตัวสุดท้ายในสังโยชน์10อวิชชาแม้แต่เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีก็ยังเวียนว่ายตายเกิด นี่แหละครับผมบอกว่าถ้าเราไม่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมไม่ฝึกฝนจิตเราก็จะไม่เห็นคุณค่าของจิตเรานึกว่าจิตเป็นส่วนหนึ่งของสมองเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะถ้าพัฒนาจิตดีแล้วจิตเนี่ยนำซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมาก็ได้นำซึ่งความวินาศมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับนะเพื่อเป็นสาระประโยชน์ให้ได้เจริญสติปัญญากันนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณนะครับในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับผมพูดทั้งสองส่วนนะทั้งทางโลกและทางธรรมนะท่านก็ไป พินิจพิจารณาคัดสาระประโยชน์นะเพื่อไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วได้สติปัญญาไปแล้วขอให้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ